สวัสดีค่ะน้ามีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morgen zusammen วิวสวยมาก มื้อเช้าอยู่บ้านเฮาแดดออกนะคะ ตอนนี้เฮามาสวนสัตว์กันนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูสวนสัตว์นะลูกนะ ตรงนู้นตอนนี้อากาศ 7 องศาหนาวมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูสวนสัตว์กันค่ะ วันหยุดเด็กๆเยอะผู้คนเยอะนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่นันนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
มาคุชไตน์นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปเที่ยวกันนะคะ นี่นะคะ สมาชิกของเรา นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
7 องศาหนาวมากๆวันนี้
7 องศาอากาศเย็นค่ะ ทุกคนจัดเต็มมาเลยนะคะ ต่อ
เดี๋ยวรอสักพักแดดออกค่อยไปเดินทะเลสาบกันเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างในสวนสัตว์กันนะคะ โอ้สวยมากเลยนกตัวนี้น่ะ ว้าว ตอนนี้เขาก็อยู่ในสวนสัตว์กันแล้วนะคะ น้ามีดูสิอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย นกยุง น่าจะเป็นตัวผู้ไหม หรือว่าเขาสลัดหาง ยังไม่มีหางสวยจังเลยสีสวยมากเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อุ้ยหางสวยจังเลย ตอนนี้กะ 11 โมงนะคะ คนก็หลายมากๆเลยนะคะพาลูกพาหลานมาเล่นมาเบิ่งสัตว์นู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าอากาศบ่ดีปานใดเนาะ สวนสัตว์กับแบบว่าจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ตรงนี้เขาก็เคยมาหลายเทื่อแล้วนะคะ ข้างในอะไรห้องน้ำ โอเค นกแก้วสวยจังเลย คล้ายๆนกแก้วนะคะ อะไรลูก จิงโจ้เหรอ โอ้ โอ้ วิ่งหนียังกันเมื่อกี้ แนมบ่ทัน บ้า อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจังเลย มาละมาละมาละ มาละมาละมาละ กุ๊กกู จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยเขาบอก
Hallo, hallo.
<laughs> อ๋อเขาชอบเล่นหางโชว์เหรอ
Da, ganz links sind zwei.
น่ารักจังเลย
Was ist du?
สวยจังเลย
Ist du das?
ลายสวยเนาะ
Warte, warte, ich pop.
อันนี้เต่า ใหญ่มาก เต่าเล็กเต่าใหญ่นะคะ
Ist du?
เดินไปเดินมาอากาศก็หนาวเย็นมือมากเลยตอนนี้ ไปดูเป็ดเป็ดเยอะเลยลูก มีเป็ดมีไก่เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ขนาดอากาศหนาวๆนะคะ คนแบบว่าหลายมากๆเนาะ
ตีมันไม่กินอยากโยนไปนู่น
เล้าไก่ เล้าไก่ทางโน้น
มันไม่กินอยากไปโยนเสียวนู่นนะต้องให้สัตว์ที่มันกินหรอก
Guinea Pig
อันนี้ตัวอะไร
in English. Guinea Pig. Meerschweinchen. Hier,
มาแล้วนู่น ไง
hier, hier, hier.
โอ้กินน้ำ
ตีเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาเด็กๆเขาใส่ดูแล้ว
เล้าไก่นะคะ
Oh, so sind Schafe. Nee.
ทางนี้ก็จะเป็นแพะ
Gerne kannst du das geben, Benny. Die nimmt sie.
Die waschen sofort.
ฮะ
Hände waschen, da einfach so. Hände waschen.
ป้อนป้อนป้อน
ฝั่งแดมือเฉยๆน่ะ
ป้อนหนูหน่อยหนูหิวพี่ตี <laughs> จักรจี้ตี
เอาให้มันกินหน่อย
ไม่ได้จักรจี้น้ำลายเต็มมือเลย
<laughs> แล้วค่อยไปล้าง โอ้กินแล้วไม่ออกกำลังกายด้วยพุงลากพื้นแล้วป๊าดสองตัวออกมาแล้วนั่น น้องอเล็กยังไม่เห็นน้องอเล็กยังไม่เห็น อเล็กอะไรอยู่ข้างหลังหนูนะลูก
อะไรครับ อะไร
พี่ตีดูสิอะไรข้างหลังนั่นน่ะ ป๊าดเดินไม่ได้แล้วจะกิ้งเอาแล้วนุ่น โอ้สุดยอด อ้วนอะไรขนาดนี้
เดินไม่
หนูเอ้ยออกกำลังกายหน่อยไม่มีเอวแล้วนั่น
ว่าเดินไม่ได้จะกิ้งอะไร จะกิ้ง
อันนั้นเป็นอะไรลูก พี่ตายเหรอ
นี่นี่นี่ให้ตัวนี้อีกดีกว่า
โอ้ยโยนลงน้ำมันจะได้ไหมน่ะ
ได้มันกินหมดเลยเห็นไหมมันดูดเข้ามาหมดเลย
โอเค มุดหาอาหารแล้วนะ อันนี้เป็นตัวอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
โอ้ไอตัวนี้ไง
ตัวนี้ตัวนี้ ไปดูใกล้ๆไปลูกไป
เฮ้ยน่ารัก
Hello.
อเล็กจุ๊บๆหน่อยลูกจุ๊บๆหน่อย จุ๊บๆหน่อย
มันกินไหมอ่ะ
กินลูกกิน
กินไหม โอ้กิน
Neven
มาแล้ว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 
ดูดูดู
Ben zweimal bitte.
Bonner? Das ist zu klein da für die. Und zu kalt.
บ้า น่ารักจังเลย อันนี้จะเป็นน้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ ทางนี้ไงลูกหนูเอาไม้เขี่ยให้มันนี่อเล็กอเล็กเช้าโต
เดี๋ยวนก
เอานี่เขี่ยให้มันกินลูกนี่นี่ เขี่ยอาหารเข้าไป เยอะหลายตัวเลยนุ่น เยอะแยะเลย
จับได้จับได้
โอเค หนูจะจับเหรอลูกเอาจับดูจับดูสิอเล็ก
คันคันสุด
ไม่กล้า
อย่างนี้มาหามัน ปิดเด
หูจะเคลียร์กินอีกเอาบ่ถึงเอามือมาเคลียร์ สวนสัตว์เขาเฮ็ดดีมากๆเลยนะคะ ลิงอ่าฮะ ระวังนะลูก มาแล้วมาแล้ว baby baby
เบบี
อุ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
น่าจะหัวปีท้ายปีอ่ะ
หัวปีท้ายปีน้ำมีบอกหัวปีท้ายปี
เมื่อกี้แม่มัน
กุ๊กกูนั่นน่ะตัวเล็กๆอ่ะอุ้ย น่ารักเชียว
อือฮึ
ว้าว น่ารัก
นั่นแหละแม่มันนั่งมองอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ะฮะ
ที่อยู่ซ้ายเนาะ
แม่สองตัวเปล่า
ไม่ซ้ายซ้ายมันแม่
แม่ตัวหนึ่งพ่อตัวหนึ่ง
อืม
น่ารักจังเลย
Hello Wie heißt du?
เอากินน้ำ หิวหิวกินใหญ่เลย เอาแลบลิ้นอีก แดดเริ่มออกแล้วนะคะ อุ่นๆนิดนึง
อือฮึ
<laughs> น้ำมูกไหล
แต่ก็เย็นเจี๊ยบเลย
อือฮะ โอ้ตัวใหญ่เลย เลาะไปเลาะไปเรื่อยๆนะคะ กะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าพาเที่ยวสวนสัตว์เนาะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เสียงน้ำไหลเสียงนกเสียงนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ ตอนนี้เขาบอกว่าอากาศหนาวมากๆนะคะแดดยังไม่ทันออกเลย เดี๋ยวรอสวนสัตว์แล้วนะคะเขาก็จะออกไปย่างทะเลสาบกันเนาะจักแป๊บนึงถ้าเกิดว่ามีแดดนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันเนาะแต่ว่าถ้าบ่มีแดดก็เดี๋ยวจะว่ากันใหม่อีกเทีนึงเพราะว่าถ้าบ่มีแดดขึ้นเขาก็จะหนาวมากๆเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงกะคอยติดตามกันอีกเทีนึงค่ะ
Ja, so, und geht schon. Musst du mal. Ja, geh hin.
ไม่เอา ไม่เอาแล้วไม่ต้องการแล้วฉันไม่ต้องการแล้ว ไปซื้อเอาใหม่ มีไปซื้อให้หน่อยเอา เขาซื้อที่ไหน อาหาร
ที่นั่นไง
มาดูเป็ดเล่นน้ำกันนะคะ อันนี้เป็นหงส์ขาวนะคะ
มันตอนปิดสวยมากเลยอ่ะ
อือฮะ แล้วทางนี้อีกตัวหนึ่งเนาะหงส์นะ หงส์สองตัวท่ามกลางฝูงเป็ด เป็ดเยอะมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยอะแยะเลย อร่อยไหมอร่อยไหม เอาเอาเอา โอ้สวยมากหงส์ตัวนี้สวยจังเลย ทั้งหงส์ทั้งห่านทั้งเป็ด
Nein.
<laughs>
เดี๋ยวมันก็โดนสั่ง
มีของเล่นสำหรับเด็กๆนำนะคะ ร่มรื่นมากๆ เหมาะสำหรับ มื้อที่มีแดดนะคะ มื้อไหนบ่มีแดดก็หนาวมากๆนะคะ โอ้เยอะเลยลูกอเล็ก อเล็กหนูโทร อเล็กหนูเทให้หมดเลยเหรอ หนูเทให้หมดแล้วอันอื่นจะได้กินไหมลูก ตัวอื่นทางนู้นน่ะ ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย เยอะมาก อ่าฮะ มีไหม มียีราฟมีอะไรมีด้วยเหรอ
ไม่รู้ ดันเนี่ยจะกินเห็นม้าลายด้วย
กางปีกให้ดูหน่อย ตัวใหญ่แค่ไหน
โบลา
นกอะไรลูกตัวใหญ่มากๆเลย มีสองตัวตรงนู้นตัวหนึ่ง โอ้กางปีกให้ดูแล้วอุ้ย โหสวยมาก เอาอีกเอาอีก ทำให้ดูอีกหน่อย สวยมาก วานอนเหรอ หงขาวนะคะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังหนาวอยู่เนาะตอนนี้เราจะ ไปทะเลสาบกันต่อนะคะ ไปย่างออกกำลังกายชิวๆจักหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวนะคะ หนูจะทำอะไรลูก
Mama, come on.
โอ้ขี่หลังวิทย์มาม่าหนูจะขี่หลังมาม่าโอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้ก็เพิ่งจะออกมาจากสวนสัตว์นะฮะนั่นแหละนี่ปาดันกับ
แต่กล้องดี
เจ้าของคลิปอุ้มลูกอยู่ แล้วคนฝั่งซ้ายก็แม่ตี โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
โอเคก็ ตอนนี้เพิ่งออกมาจากสวนสัตว์แล้วก็
ยกสูงๆหน่อยลูกจะได้มองเห็น
นี่
เออ
เอออย่างนั้น
มือนิ่งๆมือนิ่งๆ
เออ มือเท่านิ่ง
โอ้ ยเดี๋ยวนะเป็นหนึ่ง อ๋อจื้อไม่เคยถ่ายคลิปกล้อง อะไรมองไม่เห็น
ไม่ต้องยกขึ้นเออ
หนูก็ยกต่ำๆหน่อยสิเออ
โอ้ มันไม่ยากจังเลย โอเคครับเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอเค
โอเคครับครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย